ผลไม้บำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจางและช่วยให้ผิวสวย รีบหามาทานด่วนนะครับ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เลือดเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิต ช่วยควบคุมความดันโลหิต ช่วยลำเลียงสารอาหารต่างๆที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกาย การบำรุงเลือดเพื่อลดความเสี่ยงโรคโลหิตจาง ระบบไหลเวียนเลือดดี หากโลหิตจางรุนแรง อาจส่งผลต่อการทำงานของหัวใจ หัวใจอาจล้มเหลวได้ การทานผลไม้บางชนิดที่มีสารอาหารหรือวิตามิน จะช่วยบำรุงเลือดและป้องกันโรคโลหิตจางได้ มาดูกันสิครับว่าจะมีผลไม้ชนิดใดบ้าง ทับทิม อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก แคลเซียม แมกนีเซียม มีวิตามิน เอ วิตามิน อี และวิตามินซี ซึ่งจะช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก จึงช่วยเพิ่มเม็ดเลือดในร่างกายและเพิ่มฮีโมโกลบินได้ด้วย กรดแอสคอร์บิกในทับทิม จะช่วยเพิ่มปริมาณธาตุเหล็กในร่างกาย พร้อมช่วยควบคุมจำนวนของเม็ดเลือดได้ แตงโม มีวิตามิน เอ วิตามิน บี ห้า วิตามินซี และธาตุเหล็ก ที่ช่วยระบบไหลเวียนเลือดได้เป็นอย่างดี จากผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาพบว่า การทานแตงโมเพียงครึ่งผลต่อวัน กรดอะมิโนอาร์จินีนจากแตงโมจะช่วยเปลี่ยนเป็นสารไนตริกออกไซด์ โดยจะทำให้เลือดสมบูรณ์ขึ้นถึงร้อยละยี่สิบสอง จึงส่งผลให้ช่วยปกป้องภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย และภาวะหลอดเลือดแข็งตัวได้ กล้วย มีธาตุเหล็กที่ช่วยกระตุ้นการผลิตฮีโมโกลบินในเลือด และเป็นแหล่งของกรดโฟลิกที่เป็นหนึ่งในวิตามินบีรวม ซึ่งมีความจำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง จากการวิจัยพบว่า การทานกล้วยเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคลิวคีเมีย หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ แมกนีเซียมในกล้วยจะช่วยบำรุงผิวของเราให้เปล่งปลั่งจากเลือดฝาดที่มาหล่อเลี้ยงผิว แก้วมังกร มีวิตามินซี วิตามินบี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก โดยจากผลการวิจัยพบว่า แก้วมังกรเนื้อสีแดงมีธาตุเหล็กสูง ช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดและช่วยระบบไหลเวียนเลือด ส้ม มีวิตามินซีสูง ช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยบำรุงเลือดป้องกันโรคโลหิตจาง มีโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต บำรุงหัวใจ และบำรุงสายตาและลดการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้สดใส เพราะวิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจน สตรอเบอรี่ มีธาตุเหล็ก โพแทสเซียม แมงกานีส และมีวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดง เม็ดเล็กๆที่มีอยู่ในเนื้อสตรอเบอรี่ จะช่วยลำเลียงออกซิเจนจากกระบวนการกำจัดเลือดเสียด้วย จากผลการวิจัยพบว่า ผู้ที่ทานสตรอเบอรี่สดทุกวันประมาณสองถ้วยตวงติดต่อกันหนึ่งเดือนพบว่า มีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ จึงส่งผลให้ผิวพรรณของเรานั้นสดใสเรียบเนียนขึ้นได้นะครับ มะละกอ มีธาตุเหล็กและวิตามินเอที่ช่วยดูดซึมธาตุเหล็กที่ไม่ใช่ฮีม เช่นธาตุเหล็กที่อยู่ในอาหารประเภทผัก ถั่ว และธัญพืชต่างๆ ร่างกายจะดูดซึมได้น้อยกว่าธาตุเหล็กที่เป็นฮีม ซึ่งเป็นธาตุเหล็กที่ได้รับจากเนื้อสัตว์เช่น เนื้อวัว ตับ และเลือด ลูกพลัม มีธาตุเหล็กที่ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจาง มีวิตามินอีที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยยืดอายุของเม็ดเลือดแดง ลดความดันโลหิตและลดคอเลสเตอรอลในเลือด และกีวี มีวิตามินซีสูงมาก ใน หนึ่งร้อย กรัม มีอยู่ เก้าสิบสองจุดเจ็ด มิลลิกรัม ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยให้โครงสร้างผิวของเรานั้นแข็งแรง มีโอเมก้าสาม ที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม ลดระดับไขมันไม่ดี สารโพลีฟีนอลในกีวีจะช่วยต้านโรคมะเร็ง ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากการทานผลไม้ที่ช่วยบำรุงเลือดแล้ว ยังมีเทคนิคง่ายๆ ที่เราควรปฏิบัติก็คือ เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ และควรดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวัน เพียงแค่นี้ก็จะช่วยบำรุงเลือดของเรา ช่วยเพิ่มฮีโมโกลบิน และมีระบบไหลเวียนเลือดที่ดีห่างไกลจากโรคโลหิตจางได้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ